ในวันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox กันนะครับผม แต่แบบ ไม่อยากเล่นเออกับเพื่อนอะ ปินนี่อะไร อ๋อ ของต้นเกม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ขี้เกียจอ่าน ใครวะน่ะ เออเล่นกับเพื่อนด้วยไหม หรือไม่เอาแหละขี้เกียจเอานี่ไหม
แม่อาบน้ำหน่อยนะห้ามทะเลาะกันนะกับกันนะ
ไม่ โอเคครับ ไม่เอาดีกว่า สองสร้าง สองนะจ๊ะ ไปออกออกออกดิออกออกออก แบบ มันต้องมีเอ้ย เอาไอ้นั่นดีกว่าเอาไอ้นั่นดีกว่า
อะไรหรอแม่
แบบเออแบบเขาก็แบบไม่มีเพื่อนเล่นด้วยไงเราต้องเล่นกับเขาดู แบบเออถ้าเราไม่เล่นกับเขามันก็ไม่ได้ดิ ไม่รู้เขาออกหรือยังนะ ก็ไม่รู้เห็นมันเอออันนั้น เฮ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมาซูมกันยังไงวะ เพราะนี่ไงเขาอยู่ แบบ ทำไมเกมมันต้องซูมด้วยอ่ะ มันเย็นยากเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เป็นไรซูมก็ซูม เดี๋ยวขอดูหน่อยสิ มีอะไรวะ มันก็ไม่มีอะไรนี่นอกจากเออ กระเป๋าเหรอ มันไม่มีอะไรเหรอ ว้าวว้าวปืนปืน ปืน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ได้ฟรีเนี่ยลิง อ๋อนี่มันสต็อกสินค้าเรามี ตังอยู่เท่าไหร่วะ ไงดีฉันนึกผมทำไม่ได้ อ๋อนี่มัน Robux อ๋อนี่ไงเรามีตังอยู่ อยู่ยี่สิบ นี้ห้าสิบ สิบห้า เดี๋ยวมันน่าจะมีไอ้เจ้านี่มันราคาแพงเกินเซื้อนี่ดีกว่า มา ไปไปไปเราต้องทิ้งเราต้องเออทำไงอะ แบบ ขึ้นรถเลยไหมอ่ะ นี่อะไรอ่ะ คุกเหรอ น่าจะเป็นคุกจริงๆอะแหละ โหถ้าไม่มีอะไรเลย มันมีอะไรที่แบบเราสามารถทิ้งได้ด้วย อ๋อนี่ขวาน กับหนึ่งนะ เฮ้ยเดี๋ยวมันทำยังไง อ๋อนี่ไงมันมีการบอกใบ้อยู่ จริงปะเนี่ยมันบอกใบ้อะไรอ่ะ เฮ้ยเพื่อน ฉันว่ามันน่าจะมีอะไรบอกใบ้อ่ะ เฮ้ยไม่เป็นไร เดี๋ยว จะแปลภาษาปลอดภัยโดยโรบอท ขี้เกียจอ่าน ว้าวว้าวว้าวอุ้ยนี่มันไอ้นั้นด้วยอ่ะ เฮียถ่านหินทั่วไปเหรอ มันไม่มีขายอ่ะ สิบบาท ถ่านหิน สวยเลยอ่ะ ทำยังไงอ่ะ มันต้องมีวิธีสิเพื่อน อะไรอ่ะสิ ฉันว่าเราต้องเอาไปวางไว้บนนู้นเลย เพราะฉันได้มาแล้วเพื่อน มา ความลับอันใหญ่ยิ่ง ความยิ่งอันใหญ่ยับ ขึ้นไหนอะ เดี๋ยวเขาไปไหนวะ อ๋อนี่ เร็วมาเร็วมาเร็ว บอกใบขึ้นมาแล้ว ขึ้นมา ขึ้นมา เฮ้ย ฉันจะออกแล้ว เพื่อนเชื้อเพลิง วางไว้ไหนอะชาลาน ชาลี่ ความเร็ว ยังไม่ได้ มันทำกันยังไงวะ ฮัลโหลเพื่อนทำกันยังไง แบบ สวยแล้ว ซีเมซีเมซีเม เติมน้ำมันเหรอ ที่เดี๋ยวมันขับกันยังไงวะเพื่อน เฮ้เพื่อน เพื่อนนาย นายยังขับมัน อันนี้นี่ เพื่อน เจ้าเบือกเอ้ย ฉันได้แล้ว ทิ้งเลย โอเค รถไฟ ไม่ได้เพื่อนมันไปไม่ได้อะ ฉันงงกับนายมากเลยว่านายกำลังทำอะไรอะเพื่อน เออเดี๋ยวช่วย แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกำลัง ก็คือเออ พวกนายกำลัง นายทำอะไรอ่ะอ๋อนี่ไง เย้อย่าร้องวันปีใหม่ เดี๋ยวตก เกือบตกเลย ฉลองวันปีใหม่ขอให้โชคดีทุกคน แต่กลัวเสียวตกจังเลยอ่ะ ขอให้เช้านะ สภาพแปรปงสภาพปงแปร โอ้เห็นบ้านไฟไหม้ทุกหลังเลย อะไรวะเนี่ยภูเขาหนังรถไฟ ฉันขอร้องเถอะของที่นายเอามา นายควรแบบเออใช่นายควรดูน้ำมันหน่อยนะเนี่ย แบบ มันก็ใช้ได้อยู่นะว่าแบบ เสียงอะไร เสียงอ๋ออะไร มาจากไหนอ่ะ ช่างมัน เรามีตังค์อยู่แค่ห้าบาท ดูนี่สิ คือแบบอยู่ เพื่อน ทำไมอ่ะน้ำมันเสียเหรอ อยากเจีย กูไม่มี ผมไม่มีปืนอ่ะขอโทษทีพูดคำหยาบ ผมไม่มีของอ่ะไปดิแล้วไป มาอยู่ตรงนี้ทำไมอย่าบอกนะว่าแบบน้ำมันหมดอ่ะ หืแบบ อ๋อมันขับกันแบบนี้เพื่อน เฮ้ยเพื่อนเพื่อน เพื่อนมานี่ บอกให้มาดิ ขอโทษ ขอโทษที่ลืม ขอโทษ ขอโทษเพื่อน ขึ้นมารถเร็ว ขึ้นมาบนรถ เร็ว ไปไหนอะ รถ ขึ้นรถ ขี้เกียจอะไรวะ ขึ้นรถ อุ้ย อะไรอะเพื่อนรถอยู่นู่น ขึ้น ทำไม ทำไมไม่ขึ้น ความฉลาดมีน้อยเหรอเพื่อน ผมถามจริงเถอะโอ้ไม่ใช่สิ เพื่อนเพื่อน คือแบบ แบบดราม่าเยอะจริงๆเลยของอะ คงจงคังจังอะไรวะ ที่มันเก็บกันยังไง อ่ะ ห้าบาท แบบ เอาใหม่ได้ไหมอ่ะ เพื่อน ไม่คิดแบบนี้ตั้งแต่แรกเนาะ แบบ ผมไม่รู้จะทำไงอ่ะ เฮนเดอร์เดอร์เฮนเดอร์ด้าเฮ้เพื่อน อ๋ออยู่นู่นแล้ว เร็วๆฉันต้องไปก่อนเพื่อนเดี๋ยวเออ กลัว เลยเพื่อนทีหลังอย่าต่อสู้อะไรอีกนะ ฉันเหนื่อย เออเพื่อนไม่ตอบอะไรเลยไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาเป็นคนเงียบเงียบ ทำยังไง ไม่เพื่อนเพื่อน เพื่อนไปแล้วไปแล้วไม่ไม่ไม่ ความเร็วความเร็ว ความเร็วไป ไป ไปเร็ว แบบเชีย ไป ไป อยู่ไหนวะเพื่อน โอเค ไป โอเค ทำไมรถ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราสงสัยว่าแบบ อ๋อนี่ไง อ๋อนี่ นี่ รถไฟความเร็ว โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเพื่อนกำลังรอเราอยู่ อือชาร์จเลย ไปถึงหมู่บ้าน เฮ้ยเพื่อนเลยไหม หยุดทำไม เสีย ดูรถหยุดทำไมรถหยุด ไม่ได้ไง ที่ชอบขับแบบ ทำไงนะ ทำไมเออมันแปลกๆอ่ะ เพื่อนแป๊บหนึ่งเออคุณขับเพื่อน คุณขับดีกว่าขับ ขับเลย ขับ เอ้ยขับเองก็ได้ มาเดี๋ยวขับให้นะ แล้ว รับรองไม่ผิดหวังรับวังไม่ผิดลอง ไป เดี๋ยวนี้ ไป ก็บอกให้ไปไปไง ฉันบอกให้ไปอีรถบ้า เดี๋ยวเดี๋ยว รถน้ำมันหมดอ่ะเพื่อน น้ำมันหมดไปไปไป เผื่อใจกันคุณใส่ไม่ดีอ่ะ ฟัง เราต้องใส่อ่ะถ้าเราไม่ใส่มันก็ไม่ได้อ่ะเพื่อน แบบไอ้แจกันนี่แบบ แป๊บนึง นี่นะไปไปไปแป๊บนึง แบบ ตอนนี้ หยุดทำไมเชเช เช เออเร็วเร็วสิ เร็วเร็วสิ ทำไมไม่ขับแบบ speedrunner เลยจะแบบไม่ต้องแบบเนี้ยความฉลาดผมมีน้อยอ่ะ เร็วเร็วเพื่อน เวลานี้ไม่ให้คิด ซอมบี้เฮ้ พาสวยโอ้ย โอ้ยทำไงดีอะ ทำไงดีทำไงดี อุ้ยสวยละสวยละ สวยละ สวยแล้ว เพื่อนช่วยด้วย ช่วยด้วย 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 อืม ไปดู เสียงนี้ ใช่เลย ใช่เลย เสียงแบบนี้ โรส ตีเธอ นั่นไงซอมบี้ ผมนี่มันบ้า เพื่อน กลัวซอมบี้ขึ้นรถมาจริงๆเลย เสียเวลาคลิป เพื่อน ผมกลัวเสียงเพลงนี้ มันทำร้ายจิตใจ ขอร้องอย่า ทุกคนรู้ไหมว่าแบบคนนี้แบบว่าชอบคลิปที่เครียดอ่ะ เออนี่ไงว่าอยู่ เขาตายแล้ว ขอจบคลิปเพียงเท่านี้บ๊ายบาย